สวัสดีครับไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีครับ วันนี้จะพามาชม ตลาดต้นไม้นะครับผม ขับรถผ่านกันเลยแวะชมนะครับ นี่นะครับพิกัด ชื่อเก่าเขาตลาดหนึ่งเนมนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตลาดบอนสี หนึ่งเนมครับ นะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ครับ โอเคเข้าไปชมกันเลยครับผม ว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ ครับสแกน นะครับ อุณหภูมิปกติเข้าได้ครับผมก็ ร้านแรกกันเลยครับขวามือนะครับ จะเน้นบอนสีเป็นหลักนะครับ ชมกันก่อนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆก็มาชมกันได้นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
กระดาษด่างนะครับ 4,800 ต้นนี้ครับผม ลายสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะมาชมก็ ติดตามมาได้นะครับ ตลาดหนึ่งเนม นางไหม1999ครับผม นะครับ ไก่แก้วตัวงามนะครับ โอเคนะครับฮองเฮา ชายชน 6,800 ครับ ชายชนน้อย ก็หงสุวรรณนะครับ999นะครับ โอเค ชมร้านต่อไปกันเลยนะครับเน้นบอนสีเป็นหลักนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะ
ปะแป้ง นะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ ในเขตละแวกจันทบุรีก็มาชมกันได้นะครับ ตลาดหนึ่งเนมบอนสีครับผม อันนี้กระท่อมใช่ไหมครับ กระท่อมก็มีนะจ๊ะเอาไปปลูกกัน มหัศชาตินะครับ 3,000 สวยงามเลย แบ็กเมจิกก็มีนะครับ ส่วนใครชอบไซส์ใหญ่ๆนะครับ กระดาษดำ นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย ก็ ไปชมกันต่อนะครับ ร้านต่อไป เลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ เน้นบอนสีครับผม ถ้าใครจะไปปลูกประดับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ กระดาษดำนะครับ ไซส์นี้650เลยใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห เท่าไหร่พี่ตัวนี้ 2,000 สับเสือด่างนะครับของแปลกครับ
ของแปลก อาจจะมีต้นเดียวในเมืองจันทร์นะครับ
2,000นะครับรีบมาเลยครับจับจองกันได้นะครับ ด่างแท้ด่างแท้ สับเสือด่างครับของแปลกครับตลาดหนึ่งเนมบอนสีครับผม นางไหม 3,000นะครับชายชน 8,500 ครับ นกกระทา550ครับ ชมกันเลย มาดูร้านต่อไปครับ อะไรพี่
อันนี้ เมจิกายครับเมจิกายนี้อโลฮา
ใช่ เท่าไหร่ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ <laughs> ลืมนึกเป็น 150อันนี้550ครับ
50 ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ กิวลัทิตครับ
อิลาติกเท่าไหร่ครับ
อันนี้2,000ครับเท่ากันเลย
อิลาติกอิลาติก อิลาติกนะครับใครตามหาไม้กระแสช่วงนี้นะครับ 2,000นะครับไม่แพงนะครับ มีโคโลเยอะไหมที่บ้าน
โคโลก็มีประมาณหนึ่งครับ
มีไนท์ไหม
มิดไนท์ไม่มีครับ ยังไม่มี มิดไนท์ยังไม่มี
ตัวแร่ๆมีอะไรไหม
ตัวแรๆก็นี่ครับตรงมีตัวแรมั้งป่ะ
ตัวแรกมีมิกกี้เวย์ครับพี่
โคโล
โอเคครับผม มีกี่เวเท่าไหร่พี่
มิกกี้เวย์47,000ครับ
ไซส์ขนาดไหนพี่
ไม่ได้เอามาครับ
ไซส์ประมาณไหนประมาณนี้ไหม
ไซส์ประมาณไหนเหรอ
มี midnight ป่ะ
สี่มิดไนท์ไม่มีครับ
midnight ไม่มี
โมจิโต้เหรอพี่กีตาร์โมจิโต้โมจิโต้โมจิโต้
ผม
มีโมจิโต้ครับ
มิวคอนฟิติเท่าไหร่อ่ะ
มิวตัวนี้6,800ครับ
6,800ปากกาดาว
ปากกายดาว15,900
กับสายแลนะครับสายแลนะครับหลักหมื่นครับประกายดาวกับมิวคอนฟิติตัวท็อปเลยครับ
12,900
แล้วก็ใครไม่มีช้างนะครับช้างเหลืองนะครับ
อันนี้ช่วงนี้75ครับ
75K หรือไข่หรือยัง
ยังไม่เคยรื้อเลยไม่เคยขายไข่ครับที่สวน
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
ตัวนี้95
95โอเคเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวขอถ่าย
ได้เลยครับพี่ยินดีเลยครับ
YouTube แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุย
มาคุยกันครับ
โมจิโต้เปิดเท่าไหร่
เดี๋ยวมาคุยกันพี่
โอเค นะครับชมกันก่อนนะครับบอลสีเพียบนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ดูกันเลยนะครับ เยอะๆกบเท่าไหร่จ๊ะใช่กบไหม กบเท่าไหร่จ๊ะ 6,900นะครับ บ้านใครยังไม่มีกบนะครับ 6,900นะครับ ชมกันก่อนเสือพานก็มีนะครับ ตลาดหนึ่งเนมบอลสีครับผม เลมอน ครับผม แนนซี่เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้ล่ะ
อันนั้น990ค่ะ
เป็นอะไรแนนซี่เหมือนกันเหรอ ไม้เม็ดเหรอหรือไม้อะไร
ป้าเป็นไม้อะไร เป็นไม้อะไร ไม้แยกหน่อค่ะ ไม้แยกหน่อค่ะ
ครับครับครับโอเคเดี๋ยวมาดูขอบคุณครับ
ไอ้นี่ไงรัฐบาล
มี เยอะพอสมควรนะครับ บอนสี ชุดไม้ก็มีนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเลือกชม เลือกซื้อกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไป อีกโซนหนึ่ง นะครับ โซนริมฝั่งขวาของตลาดนะครับก็ ถือว่าคึกคักพอสมควรนะครับ ตลาดหนึ่งเนมบอนสีครับผม ของสวยๆไซส์ใหญ่ๆนะครับท่านใดชื่นชอบ มาเลือกชมกันได้ ตัวนั้นชื่ออะไรเว้ย เพชรเจ็ดสีครับ โอ้ สวยงามครับผม ริมขวาครับเดินย้อนมาให้ชมครับเก็บภาพรวมๆให้ดูทุกร้านนะครับ ตลาดหนึ่งเนมบอนสีครับ ไทยสายบอน นะครับ อะไรพี่ คาดางเหรอ เท่าไหร่พี่120เหรอครับ คาดางนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับมีของแปลก หลายอย่างเหมือนกันครับผมโอเค ก็เท่านี้ครับท่านใดสนใจก็ ใกล้ๆก็มาเที่ยวชมนะอาจจะไม่ใหญ่มากเพิ่งเปิดตัวครับ ตลาดหนึ่งเนมบอนสีนะครับวันนี้มาชี้เป้าครับโอเคครับวันนี้ เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวขอเลือกซื้อต้นไม้ก่อน ไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีสวัสดีครับ